โบราณเขาว่าไว้นะครับความพยายามอยู่ที่ไหนเนี่ยความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับวันนี้เรามาเจอพ่อค้าคนหนึ่งครับซึ่งเขามีความพยายามตั้งใจที่จะเปลี่ยนอาชีพนะครับโดยใช้ความอดทนนะฮะในการที่จะเรียนรู้ต่อสู้กับอาชีพใหม่นะครับเดี๋ยวไปเติมฝันสร้างอนาคตกันครับ ช่วง Dreamy เติมฝันสร้างอนาคต สวัสดีครับพี่ลบ
สวัสดีครับ
หรือว่าชื่อเล่นชื่อเปิ้ลใช่ไหมฮะ
ครับ
พี่ลบนี่เมื่อก่อนทำอาชีพอะไรมาก่อน
ก็ทำงานโรงงานครับ
เห็นบอกว่ามีความคิดจะเปลี่ยนอาชีพอยากขายกาแฟ
ครับ
แล้วก็เหมือนในหนังคุณผู้ชมต้องขับตามอาจารย์ใช่ไหมขับรถตามอาจารย์ที่ขายกาแฟอยู่เดิมในกี่เดือน
ครับ 3 เดือนครับ
3 เดือนเลยเหรอ
ครับ
ขับตามทุกวัน
ตามทุกวันครับ
กว่าเขาจะยอมสอนให้
ครับ
ว่าชงยังไงอะไรเงี้ยเหรอ
ครับ
โอ้ตอนนี้เป็นยัง
เป็นแล้วครับ
ชงได้หมด
ส่งได้หมดครับ
ชงได้หมดเลยแล้วขายกาแฟมากี่ปีแล้วครับ
6 ปีแล้วครับ
6 ปีเป็นไงดีกว่าเดิมไหมครับ
มันก็ดีบ้างไม่ดีบ้างคือขายกาแฟดี
ดีบ้าง ขายกาแฟดีแต่ว่าตอนนู้นดีบ้างไม่ดีบ้าง
ครับ
แล้วมีลูกกี่คนแล้ว
คนเดียวครับ
แล้วเมียล่ะ
คนเดียวครับ
<laughs> ลูกคนเดียวเมียคนเดียวเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ย เห็นบอกว่าอยากจะแต่งร้านเพราะว่าไม่มีตังค์แล้วจะมาตกแต่งอะไรนี่ต้องใช้ตังค์ใช่ไหมให้เรามาแต่งให้หน่อย
ครับ ต้องใช้ตังค์ครับ ครับ
นะฮะเราก็จะแต่งพอเป็นจุดเด่นนะครับเพราะว่ารถเก่าๆเนี่ยจะได้มีสีสันเพิ่มขึ้นดีไหม
ดีครับ
ชอบไหมฮะ
ชอบครับ
ถ้าเกิดอยากจะมาอุดหนุนกาแฟร้านเปิ้ลกาแฟหรือว่าพี่ลบเนี่ยมาได้ที่
ซอยข้างไปรษณีย์สมุทรสาครครับ
นะฮะวันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ครีมเทียมดีมี่นะครับมอบเอาไว้เติมฝันสร้างอนาคตนะครับให้6 เดือนเต็มเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดยเติมฝันเต็มรสกับครีมเทียมดรีมมี่ ช่วงทัวร์ลงพุงสนับสนุนโดยเติมฝันเต็มรสกับครีมเทียมดรีมมี่ ยังอยู่ในเทศกาลความรักวาเลนไทน์ที่แสนหวานบรรยากาศทุ่งนาสีเขียวกับความรักของคนทั้งสองว้าวว้าวว้าวเห็นแล้วเนี่ยอิจฉาตาร้อนกันเป็นแถบๆแม่เห็นภาพแล้วอิจฉาเลยนะครับคู่รักคู่นี้นะครับวันนี้ช่วงเดือนแห่งความรักนะครับวาเลนไทน์นะครับผู้โชคดี2ท่านของเรานะครับก็เป็นคู่รักกันมานานแล้วนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้บอกนานแล้วกี่ปีแล้วครับแต่งงาน
8 ปี 9 ปีแล้วอะค่ะ
ได้ไปฉลองกันบ้างไหม
ก็ส่วนใหญ่ก็จะไปเที่ยวกันบ่อย ๆ อยู่แล้วอะค่ะ
อยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าครั้งนี้อยากจะมาทานอะไรอร่อยๆทำไมถึงอยากมาทานอาหารในรายการเรา
ครับผม ก็เคยดูในรายการนะครับแล้วก็เห็นพี่ตี๋อ้วนเนี่ยพาไปเดี่ยวก็มีคู่ก็มีเป็นก๊วนก็มีเราก็อยากจะให้พี่ตี๋อ้วนช่วยดูแลด้วย
อ๋ออยากกินอะไรอร่อยๆว่างั้นถ้างั้นวันนี้ไม่ผิดหวังครับเราพามาที่ร้านสายลมสายน้ำนะครับที่มีอาหารอร่อยเยอะแยะเลยคุณผู้ชมนะครับบรรยากาศก็ดีมองไปเห็นรถไฟวิ่งนะครับแล้วก็เป็นทุ่งข้าวนะทุ่งนาสวยๆเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
ครับผม ครับ อือฮึ
นะฮะว่าวันนี้ที่ร้านเนี่ยเขาจัดอะไรไว้ให้ทานกันบ้างครับ
ครับ
ร้านสายลมสายน้ำก็จัดเตรียมอาหารถึง6เมนูที่ต้องเรียกได้ว่าอิ่มพุงอิ่มใจอิ่มท้องกันไปเลย เริ่มต้นด้วยเมนูซี่โครงหมูอบไวน์แดงเนื้อนุ่ม ต่อด้วยชูชีปลาหมึกยัดไส้รสเด็ด ตามมาด้วยเมนูเผ็ดๆกับแกงป่าปลาคัง ตัดหวานๆมันๆด้วยหลนปูเค็ม ตามด้วยเมนูพระเอกอย่างกระพงสายน้ำ ปิดท้ายยามเย็นด้วยยำผักกูดที่จัดเต็มมาเป็นรูปหัวใจให้คู่รักคู่นี้ได้นั่งรับประทานสวีทหวานแหวว แถมชมวิวรถไฟ โอ้โหเอาอีกแล้ว อิจฉาตาร้อนเผา น่าทานทุกเมนูเลยวันนี้นะครับผู้โชคดีของเราคู่รักคู่นี้จะได้ทานกันแบบอิ่มอร่อยเลยนะฮะโทษนะฮะทำงานอะไร
เป็นเจ้าหน้าที่การตลาดครับบริษัทเอกชน
อ๋อนั่นนะครับ
ครับ
บัญชีบริษัทเอกชนนะคะ
บริษัทเดียวกันเปล่า
บริษัทเดียวกันครับ
บริษัทเดียวกันค่ะ
โอ้โหตายหนีกันไม่ได้เลยนะเนี่ยมีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างไหม
นิดหน่อยอะค่ะเล็ก
นิดหน่อยในวันแห่งความรักที่ช่วงนี้มีอะไรแนะนำไหมสำหรับคู่รักคู่อื่น
ก็คุยกันให้เยอะครับ
ครับ
ถ้าทะเลาะกันก็รีบเหมือนกับว่ารีบเคลียร์กันให้เร็วที่สุดอย่าเก็บไว้นานแค่นั้น
โน ที่สำคัญต้องซื่อสัตย์ต่อกันด้วยเนาะ
ครับ
นะจะอยู่กันได้ยาวนานเอาละ
ครับผม
วันนี้ผมไม่กลัวแล้วคู่รักอยากทานอะไรนะครับลงมือเลยเต็มที่พร้อมแล้วลุยเลยครับมา
ครับผม
ช้านะดูสิโอ้โหกินกันกระหนุงกระหนิงป้อนกันอะไรเงี้ยไม่อายแล้วมั่งเลยเราไม่อยู่ดีกว่าเรากินเต็มที่ โอ้โหอิจฉาจังเลยแอบดูอยู่หลังนั่นแน่ <laughs> คุณผู้ชมครับเห็นแล้วอิจฉาไหมฮะช่วงเดือนวันวาเลนไทน์แบบนี้นะครับก็ยินดีกับคู่รักคู่นี้นะครับมาทานอาหารในรายการกับเรานะครับแล้วก็ขอบคุณร้านสายลมสายน้ำมากเลยร้านนี้เขาเปิด 11 โมงแต่ตอนเช้ามีขนมจีนเส้นสดนะคุณผู้ชมขนมจีนคุณพ่ออยู่ข้างๆเป็นร้านเดียวกันมาทานได้เลยนะฮะวันนี้ขอบคุณนะครับที่มาร่วมรายการกับเรา
ครับผมขอบคุณครับ
ก็ขอให้ครองรักกันนานๆนะฮะแล้วก็มีความสุขตลอดไปนะครับส่วนคุณผู้ชมท่านอื่นนะครับดูรายการแล้วอยากจะมาแล้วก็ไม่ยากเลยครับ
ครับผม อือฮึ
ถ่ายรูปกับครีมเทียมคอฟฟี่ดรีมมี่ชนิดใดก็ได้นะครับจะเป็นก๊วนเป็นเดี่ยวเป็นคู่นะฮะหรือจะมาโชว์แลกอิ่มนะครับหรือว่าคุณผู้ชมเนี่ยมีอาชีพที่แบบว่าไม่เคยทานอะไรอร่อยๆก็แวะมาได้เขียนมาได้เลยครับเราจัดให้แบบนี้แน่นอนไปดูกติกาเลยครับ กินฟรีเที่ยวฟรีกับทัวร์ลงพุงเพียงถ่ายรูปกับครีมเทียมคอฟฟี่ดรีมมี่แล้วบอกมาเลยว่าฝันอยากกินอยากเที่ยวที่ไหนส่งมาที่ตู้ปน33ปนจยานนาวากรุงเทพ10120แล้วมาเติมฝันเต็มรถกับครีมเทียมดรีมมี่ด้วยกันนะครับร่วมสนับสนุนโดยเงินได้ฝากสลากได้ลุ้นทองจากธนาคารออมสินโทร 1115 Mosquito Magnet Black Hole นวัตกรรมเพื่อชีวิตและสิ่งแวดล้อม ยาหม่องน้ำตราถ้วยทองไปไหนไปด้วยช่วยบรรเทา Quality Express 02 277 8000 วันนี้นะครับผมและผู้โชคดีนะครับต้องขอขอบคุณร้านสายลมสายน้ำมากๆเลยนะครับโอ้โหได้มาทานกันอร่อยในช่วงวันวาเลนไทน์แบบนี้คุณผู้ชมก็พาคู่รักมารับประทานอาหารที่นี่ได้เหมือนกันนะครับร้านอยู่ที่ไหนครับ
ครับก็อยู่ซอยศาลายาซอย1นะครับเลียบคลองทวีวัฒนาติดกับประตูน้ำคลองทวีวัฒนาเลยนะครับใกล้กับมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาครับ
ไปกี่โมงฮะ
เปิด 11 โมงปิดเที่ยงคืนครับ
ครับแวะมาได้เลยนะครับแล้วถ้าคุณผู้ชมมานะครับบอกว่าตี๋อ้วนชวนหิวมีส่วนลดให้ด้วย
10% ค่าอาหารครับ
วันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ครีมเทียมดิมมี่นะครับมอบไปทางร้านไว้ทำเครื่องดื่มอร่อยๆด้วยนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ